พบกับช่องแมงทับภูชาแนลนะฮะ
ใครก็ไม่ฟังสักทียาสิ
นะครับ นี่นะครับย่าง
ยาสิลงแป๊บเดียว
เห็ดอยู่นะ เอฟ ซี นะครับ ย่างเห็ดใครนะครับ ไม่รู้ว่าเห็ดของใครนะฮะ
ไฟ
<laughs> เห็ดใคร
ไฟ
<laughs>
ใครเนาะ
ก็ค่อยๆนะครับ แล้วก็จะตำเนาะนะครับ ใช่ไหมป้าดา
อืม
ถ้ามีเห็ดแดงด้วยเนาะ
มีเห็ดแดงมีเห็ดขาวอ้าวสีแดงแล้วพอปิ้ง
อืม
ทำไมมันไม่ทำไมมันขาว
อะไรนะ ตาก็จะเอาไปก่อไฟนะครับ
อืม
ดังไฟนะฮะเพื่อที่จะ
อ้าวคุณตาจะทำอะไรคะ
อ่า
ก่อไฟ
ก่อไฟ
หนังเค็ม
นางเค็ม
ย่างหนังเค็ม
โอ้ไปเอา ไปเอาอันนี้มาจากไหนคะคุณตา
ไม่รู้ใครมาให้
เปลือกมะพร้าว
ขมไหมตา เห็ดน่ะ ย่างเสร็จน่ะ
ไม่ขม
ไม่ขมนะ
อร่อย
อ๋อ อะไรนะ แสดงว่าลิ้นพี่เฟื่องไม่ดีแล้วแหละ อืม
ไม่มันมันไหม้หรือเปล่า
นะฮะ อืม นะฮะ
มันไหม้หรือเปล่ามันก็เลยขม
นี่นะฮะ เราก็จะเอาไปตำเนาะ นะฮะ
อืมเอาไปป่น
อืม นะครับ
เพราะว่าปิ้งเห็ดเนาะมันสุกก็เหมือนไม่สุกเนาะ
หอมๆ อืม
สุกก็มันเหมือนไม่สุกเนาะไอ้
อืม อ๋อมันหกเนี่ย อืม
โทรศัพท์เหรอคะ เอาคุณตา
อืม นะครับ หอมๆ มีกลิ่นหอมๆนะ เอฟ ซี นะครับ ต่อไปเราก็จะได้ดูนะครับ อ่า วิธีการตำเนาะ ตำเห็ดด้วยนะครับ ใครจะตำด้วยไหมหรือว่าย่างเฉยๆ เวลา
ตำ
ตำเลยเหรอนะฮะ นี่นะครับ เราตอนนี้ก็ ย่างเนาะนะครับ พลิกไปพลิกมาอยู่นะฮะ อืม อืม นี่นะครับ โอ้เยอะอยู่นะ นะครับย่างจนนี่นะ
เยอะ แต่คงจะไม่ย่างหมดหรอกเพราะว่ามันมันดอกเล็กมันย่างยาก
สุก อืม
มันย่างยากเหรอไฟ
อืม
อืม
มันอ่อนหรือเปล่า
ไม่เอาไปแกง
อ๋อ
เอาไปแกง
ฟ้าก็ร้องนะครับ เหมือนฝนจะตกเนาะนะครับ
อืม
ตกแล้วมันร้องเฉย
อืม เอ่อ เอฟ ซี นะครับ ถ้าเห็น อ่า
อ๋ออ๋อ
หัวใจผมหล่นไปก็เจ็บมาให้ด้วยเนาะนะฮะ
ๆว้าว
โอ้ หล่นไปไหนครับคร
หัวใจผูมบ้าง ต้องพี่แดงต้องพี่แดง
มันว่าง นะ
หัวใจผมว่างมีใคร
บ้างมาจับจอง ใช่ไหม
มีใครเก็บได
ไม่ใช่นะฮะอ่า
้ อ๋อ ต้องหัวใจหล่นเนาะอันนั้นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้คงจะเอาไปเอาไปแกงแล้วล่ะเพราะว่ามันมันปิ้งยาก
อืม ใช่ เผลอๆนะครับ เดี๋ยวก็เป็นโรคนะครับ โรคหนึ่งนะ เอฟ ซี
โรคอะไร
โรคซับจางนะ
โอ้ย
ใช่ไหมป้าดา
คิด คิดว่าเป็นโรคซึมเศร้า
ไม่หรอกโรคซับจางนี่แหละ นะฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เอ้าคุณเอียงเนี่ย
นี่นะครับ ก็รอให้ย่างสุกเนาะหมดนะครับ เอาไปตำนะ เอฟ ซี
เครื่อง
ก็เห็ดเนาะ
เที่ยว
มีทั้งเห็ด อ่า เห็ดไครแล้วก็เห็ดแดงนะครับ
สวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีนะคะ
อืมนะฮะ พี่เสือนั่งรอจนหลับแล้วนะ
บ๊อบบี้ปีนะคะ
เอฟซีนะฮะ
โอ้ยปิ้งเห็ดค่ะพี่น้อง
<laughs>
นั่งรอถ้าไม่ได้หนึ่งหมื่นวิวจะไม่ไม่กินข้าว
อ๋อ
โอ้ นั่งรอหนึ่งหมื่นวิวเอ้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ ต้อง
ถ้าไม่ได้หนึ่งหมื่นวิว
นะครับหนึ่งหมื่นวิวเนาะนะครับ ผมนี่สองห้าหมื่นวิวได้นะ ขอขอหน่อย เอฟ ซี
ตอนนี้ปล่อยคลิปอยู่ตอนนี้ได้หนึ่งพันแล้ว
อ่า โอ้ หนึ่งพันเลยเหรอ
โอ้
กี่ชั่วกี่นาทีเนี่ย
หกนาทีได้หนึ่งพัน
โอ้โห
คลิปอะไรเหรอ
จะลุ้นจะลุ้นหนึ่งหมื่นเจ้าหน้าที่มา
อืม เจ้าหน้าที่มา
ของใครของเสือบอก
อืม
อืม
กำลังวิ่งตามย่าชิไป
อืม
ย่าชิสี่พันแล้ว
อืม
โอ้สบาย สบายแล้วยาก
อ่า
ของย่าที่ปังตลอดนะคลิปย่า
นะครับ
ปังแล้ว
ชี
ก็เราก็จะเป็นภาพความทรงจำนะ เอฟ ซี นะครับ อ่า อาจจะเป็นภาพความทรงจำนะครับ การทำกับข้าวที่นี่นะฮะ เอฟ ซี เนาะ ใช่ไหมป้าดา
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยเนาะนะครับ
อืม
ก่อนที่จะ อ่า ย้ายองค์ปู่ไปนะ เอฟ ซี
โอ้
นะ
โอ้โห
มันร้อน มันร้อนนะ
โอ้โห มันหล่นลงไปข้างล่าง
อืม มันร้อน
คนไปรับนักเรียน
นะครับ กลิ่นหอม นี่ถ้า ถ้าแกงนี่ก็จะอร่อยนะ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี เนาะ
อืม
ผมว่าถ้าแกงก็อร่อยนะครับตำด้วย
อืม
แกงด้วย
ใช่ใช่
เข้ากันเลย สุโก้ยเลยนะ เอฟ ซี
อร่อยสุดยอดเนาะ
ใช่นะครับ ก็มีใบอะไรนะที่ใส่บ้าง
แม่อ่า ใบแมงลัก
อ่า มีใบอะไร
ใบผักติ้ว
อ่า นี่แหละที่ขาดไม่ได้
เพราะว่ามันมันจะได้เปรี้ยวๆ
ใช่เนาะนะ
แล้วเพราะว่าเห็ดมันรสหวาน
ใช่นะครับ
เราต้องเอารสเปรี้ยวมาใส่
ใช่นะครับ แต่ว่าเห็ดนะครับ ผมคิดว่านะ เขาขายอย่างเนี้ย ก็ต้องหาใบติ้วใส่เข้าไปสอดเข้าไปข้างในเพื่อจะ
อืม
ถ้าบ้านพี่ก็จะจะมีใบอะไรนะเสือ
ได้ใส่เนาะ
ใบอ้อมแอบบ่แม่นบ่ใบแอบรัก
เลาะตะมงนะเสือ
ใบแอบรักบ่
ฮะ
เลาะตะมงนะ
ชะมวง
อะไรใบสะมวง
เอาใบส้มโมง
โอ้ใบสะมวง
ใบส้มโมง
อืม
อ๋อไปเปรี้ยวนะ ก็ใส่ได้หลายๆแบบเนาะใส่ได้
ใบชั่วโมงเปรี้ยวๆแล้วก็ใบออกแอบ
หลายอย่าง อืม
ใบแอบรัก
ใบแอบรัก
เออ
อืม
มีด้วยใบแอบรัก
นี่
ที่ไหน ที่ไหนไปโอ้ป้าคำใสเอาอะไรมาย่างเนาะ
ปากอ่ะ
มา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 เอามาย่างเอามาย่าง
กบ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 
อืม
เติมฐานให้เพื่อนแน่
ทานก็ดีเลย
เอาไรเอาไรนี่คือเอาไรนะฮะโอ้
เพราะว่า
เขียดรจนานะฮะ เอฟ ซี เขียดเขียดเขียดรจนา
นี่แม่คำใสมีอะไรมาย่างเนาะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็สุกแล้ว
เป็นจบแต่
เขียดรจนา
เป็นจบเรื่อง
เป็นขาเป็นขาไปฮะ เอฟ ซี
อ๋อเชือก
ใช่ไหมป้าคำใส
กบกบติดไม่ได้
ใช่
เป็นขาเป็นขาไปนะ เอฟ ซี นะฮะโอ้มีไข่ด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ว้าวนะครับ เอฟ ซี ย่างกบเมื่อย่างเขียดนี่แหละนะครับ
ยัง
ยังเลยจ้ะ
นะครับ
อะไรอยู่ในนี้ที่ดิน
เป็นไข่เป็นไข่ไปนะครับ
ก็มันมาจากน้ำมันมากับน้ำ
นี่นะหอมหอมกินหอมหอมเนาะ
จะแซ่บแน่
อืมนะฮะ แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ
สวัสดีนะคะทั้งยี่สิบสองท่านนะคะ
อืมป้าคำใสอ่ะ
เออ
พอแล้ว
ตามเจียว
ตำแจ่วนะฮะ
อ๋อ มีเจียวผักนั้นอยู่
อืม
เดี๋ยวจะปิ้งเขียดให้ไข่เรา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งของป้าคำใสนะครับ ย่างเขียดนะฮะ เอฟ ซี นะครับ
คุณ ลิงลมไม่ได้ดีครับดีค่ะ
พลิกบ้าง นะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
ผม
เอฟ ซี นะครับ
ผมน้องรัก
เอา
สาวสาว
โอ้เขียดอันนี้จริง้นะฮะ
โอ ลิงลม
ดูดิฮะมองตาเลยนะฮะเอฟ
คุณอะไรเนาะคุณทางหลวงนะคะคุณ
ซี อ่า
ปะ ปะ
เป็นขาเป็นขาไปนะฮะ เอฟ ซี นะอ๋อโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะคือการย่างเห็ดนะครับเมนู ย่างเห็ดแล้วก็กำลังจะย่างเขียดนะครับโดยป้าคำใสนะเอฟ
น่าจะพลังบวกมานะคะคุณทองเพียรเสื้อชูสวัสดีค่ะคุณพี่ทองเพียร
ซี นี่นะครับป้าดาก็ย่างเห็ดเนาะนะเอฟซี
ตอนนี้กำลังปิ้งเห็ดอยู่ค่ะ
อ่านะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
โอ้ปิ้งเสร็จแล้วก็จะเอาไปป่นนะคะ ป่นใส่หอมนะคะ
subscribe ด้วยครับช่องแมงทับภู
พริก
ชาแนลและช่องสู้เพื่อแม่ชาแนลครับขอบคุณมากครับผม
โอ้สุดยอดนะคะ เห็ดหอมเนาะ หอม